เพราะว่าที่ตรงนี้เนาะจ๊ะเคยเป็นตัวอำเภอเก่าของดาลัด แม่นึงมากินได้สัก สัก สองสามครั้งแล้วจ้ะ แต่ว่าร้านอาหารไทย เจ้าของเป็นคนจีนจ้ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ แม่นึงอยู่ที่ Bishop Arts เนาะจ้ะ ก็ เป็นที่ที่แบบว่า มีร้านอาหารเยอะหน่อย
I wish I had a type machine.
มีบาร์สำหรับนั่งเล่น แล้วก็มีสปา เพราะว่าอย่างที่แม่นึงได้ ได้อ่าเพราะว่าที่ตรงนี้เนาะจ้ะเคยเป็นตัวอำเภอเก่าของดาลัด ดาลัดที่แม่นึงอยู่
You
ก็วันนี้ลูกๆจ้ะลูกๆมีลูกๆด้วย อาจจะดูวุ่นวาย มีลูกๆ มาด้วยเนาะจ้ะพาลูกๆมากินอาหารไทยร้านอาหารไทยอยู่นี่แม่นึงมากินได้สัก สัก สองสามครั้งแล้วจ้ะ แต่ว่าร้านอาหารไทย เจ้าของเป็นคนจีนจ้ะ อ่าแม่นึงเคยคุยกับแก เจ้าของเป็นคนจีนและแต่และแกบอกว่าแกแต่งงานกับผู้ชายไทย ตอนที่ทำร้านนำกันนะสามีแกเป็นผู้ชายไทย เป็นคนไทยเฮาก็เลยร่วมกันแบบเปิดร้านอาหารอยู่นี่จ้ะแต่ที่นี่แกบอกตอนนี้ได้เลิกกันไปแล้ว แกบอกแกก็เลยบริหารต่อก็เลยเออนี่แหละก็เป็นห้องแก เกิดขึ้นนะจ๊ะ ก็เลยอ่า พาลูกๆมากินจ้ะอ่าเดี๋ยวข่อยเอามาให้ดูนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาเดินเลาะเล่นเล่นอ่าจักหน่อยก่อนเนาะอ่า จะพาเดินเลาะเล่นจักหน่อยก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปกินอาหารเนาะจ้ะเนาะก็ ชื่อว่าชานรีสอร์ทจ้ะ ไฮดิ <laughs> ลูกๆจ้ะโอ้ยมามาดูแล้วกันว่าจะแบบ อ่าได้ enjoy กับการย่างการกินหรือเปล่าหรือว่า หรือว่าสิมาปวดหัวกับลูกๆก็ คอยดูกันต่อไปเนาะจ้าเดี๋ยวออกไปจากรถก่อนจ้าได้ที่จอดรถละ นะจ๊ะอือฮึ อ๋อ
Smell good.
อือฮึ
I like your soap.
Don't touch because it all it is about the smell thing. Yeah. Oh, look จ้ะ ลูกลูก ลูกๆพาแม่มาช้อปปิ้ง อืม โอเค come on. โอ้ว้าว เดี๋ยวเบิ่งสอยทุกคน โอ้ว้าว
Oh my god, look at that one. Lana, don't touch it.
Don't touch หรอออกมาอะไร นี่ก็เป็นประมาณ โอ้ว้าวโอ้สวยๆลูกลูกลูกพาแม่ช้อปปิ้ง Oh, this about the house. Come here. Come here. ลูกๆอย่าเข้าไปช็อป อ่า เดี๋ยวเนี่ยจ้ะไปอืม นี่ก็นั่งเล่นชิวๆนะจ๊ะโอ้เห็นปะมานั่งจ้ะไม่นั่งเนาะชิวๆแต่วันนี้ไม่นั่งนะคะ เพราะว่าจะไปกินร้านอาหารไทยแล้วสบับบ้าจ้ะลูกชาไข่มุกเฮาก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวข้ามถนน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  ตกลงกันไว้แล้วจ้ะว่า ว่าอย่าวุ่นวายนะ <laughs> ตั้งงานรอบหน้าไม่พามานะ เราต้องมีข้อตกลงกันกันนี่นะอืมอุ้ย
Despite all the adversity.
No, but you not eat baba right now. มาเลยจ้ะชาไข่มุกบโนป่าวิโกอีได้นังกะ
Can we come back and get it? Look, Mommy, this is the, the thing that I saw last time, the ice cream.
อ๋อโอเค โอเค ไป
To look clean.
อือฮึสิดีไป
Oh,
อ๋อโอเค โอเค You hungry ยังฮะโอเค ไป ลูก hungry แล้วจ้ะ ลูกหิวแล้ว ลูกหิวแล้ว เดี๋ยวจะพาไปกิน ไปดูร้านอาหารไทย ร้านอาหารไทยเขาเนาะไปอืม คนจะเยอะหน่อย ไป อืมร้านนี้คนเยอะจ้ะ คนเยอะเลย อีเวนเหรอ ดูนะ เอาร้านนี้คนเยอะจ้ะ เป็นแบบเป็นร้านอาหารด่วนเนาะแบบนั่งดื่มด้วย
So the
ฮะ They closed? What? ไหนมามิซี่ อ้าวลูกสาวบอกว่าเขาปิด Oh yeah, they closed.
I told you. I think they're moving.
โอ้ โอ้ยทุกคนเบิ่ง มันยังบ่ได้มาสักพักหนึ่งปิดร้านจ้าร้าน นี่คือร้านอาหารไทยโอ้ปิดไว้แล้ว
Mommy, come on.
เห็นบ่เขาปิดมึงเดี๋ยวแป๊บนึง นี่จ้ะเขาปิดไปแล้ว โอ้ย เดี๋ยวก็ sorry โอ้ยแต่เขาปิดไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะต้องเลือกไปทาน โอเค ไป เดี๋ยวกลับกลับ พาลูกกลับก่อนจ้ะเดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อนว่าจะทานอะไรดี โอเค อ๋อเขาปิดร้านน่ะ
Can we go to Boba? No.
ไอ้นั่นจ้ะร้านอาหารไทยเขาปิดไป เดี๋ยวพาลูกๆมาเอ่อชาไข่มุกแล้วก็มักคารอน เดี๋ยวแม่นางสิให้เบิ่ง เออมักคารอนเนี่ยนี่ cereal milk นะจ๊ะ cereal milk อู้ก้อนบักใหญ่เลย อันนี้เป็นอ่าลาเวนเดอร์ <laughs> นั่นจะร้าน น่ารักจ้ะคุกกี้ อืม ร้านชานมไข่มุกนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวก็จะพาลูกไปกินบุฟเฟ่ต์จ้ะ อ่า บุฟเฟ่ต์ต่อ เพราะว่าร้านอาหารไทย เพราะว่า อ่า ร้านอาหารไทยเขาปิดจ้ะแม่นึงบ่ได้ ดูก่อนว่าเขาปิด
Mine is
เออ ก็เลย เดี๋ยวจะย้ายไปกินบุฟเฟ่ต์
Naruto.
นะจ๊ะเนาะ อืม
That's Shira.
ตอนนี้รอ
Shira.
รอชานมไข่มุกอยู่ อืม
I'm the same. They're emo girl. I that's
จ้ะ
so.
You like it, Mama? อุ่นนาตำบับมีตำบับมีเขาอีก โอเค
No time. Can I try?
<laughs>
Wait, let, let me help you.
โอเคเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็จะอ่ารออ่าชานมไข่มุกก็จะต้องขับรถไปอีกที่หนึ่งนะจ๊ะอ่าเพราะว่าอยู่รอบๆมันก็จะเป็นส่วนมากก็เป็นแบบอาหารแบบฝรั่งฝรั่งฝรั่งนะจ๊ะเออลูกๆมันก็บ่ค่อยชอบตัวแม่ ตัวแม่นึงเองก็บ่ค่อยชอบนะจ๊ะเออ ก็เลยจะไปอีกอีกอ่าอีกที่หนึ่งที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะจ๊ะเนาะ